สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ และวันนี้คุณก็อยู่กับผม เจ็ด รีวิวทอย คนเดิมครับ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดสุ่มกล่องจาก J-Toy นะครับ ก็คือนี่เลย J-Box นะครับผม กล่องนี้นะครับเป็นราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ จะมีอีกราคาหนึ่งครับ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่อันนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่คิดว่าน่าจะอภิมหาแบบว่าเยอะกว่าอันเนี้ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เราไปเปิดดูด้านในกันเลยครับ ปึ๊บ และในคลิปนี้ต้องขอบคุณ J-Toy ด้วยครับ ที่ส่งกล่องนี้มาให้นะครับ ผมนี่ตื่นเต้นเลยอยากรู้ว่าด้านในมีอะไรนะฮะ เก้าร้อยเก้าสิบเหรอวะ ใช่เหรอ ใช่เหรอวะ มาดู มาดู เอาแบบที่ผมรู้สึกว่ามัน มันน่าจะเกิน เกินราคาไปแล้วก็คือสามชิ้นเนี่ยเกินราคาไปแล้วนะ มาดูชิ้น ชิ้นแรกก่อนเลยนะครับ นี่ ตุ๊กตาดีเคท ตุ๊กตาดีเคท คุณผู้ชม ตัวนี้ มันก็ครึ่งราคาแล้วนะ หมายถึงว่าละตัวหนึ่งมันก็ครึ่งพันแล้วนะฮะ จากที่ผมไปญี่ปุ่นมานะครับ แล้วไอ้ในกล่องนี้ยังไม่ได้ให้ดูอีกนะครับเนี่ย โอ้โห ทดทดไว้ทดไว้แอนตุ๊กตาหนึ่งตัวแล้วนะ ตุ๊กตาหนึ่งตัวนะครับ ถือว่าคุ้มมาก แล้วก็มีอันนึงผมไม่คิดว่าผมจะได้เว้ย คือแบบ เออ แต่ว่าได้มาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู นี่ เออ น่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับ เดี๋ยวเราแกะเลยแล้วกันนะ จะได้รู้ว่าคืออะไรนะครับ นะ เขาให้มาแล้วนะครับ เปิดดูกันแบบนี่เลย อืม ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวนะ ผ้าเช็ดตัวไรเดอร์บิว นี่ ดูดิ ผ้าเช็ดหัว ผ้าเช็ดหน้านะ จะเป็นผ้าเช็ดตัวเด็กนะฮะ แต่ว่าเราก็เอาไปเช็ดหน้านี่แหละนะครับ อืม ยังไม่ได้ซัก <laughs> ลืมเลยนะ โอเค อ่า สองชิ้นนี้ก็ ผมเริ่มรู้สึกคุ้มแล้วนะครับ นี่มาอีกผืนหนึ่งนะ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ มาแกะดู แกะตรงไหนวะ อ๋อ นี่ คุณผู้ชม มันมันคุ้มจริงๆครับเว้ย อ่ะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้า นี่อะไรเนี่ย มีหูหิ้ว ผ้าเช็ดมือไหม อ่า คล้องแล้วก็เช็ดอะไรเงี้ยนะ น่าจะ น่าจะผ้าเช็ดมือนะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวแม่ขโมยไปนะ จะได้รู้ว่าของใครนะครับ โอเค เอ่อ มีตุ๊กตาผ้าเช็ดหน้า แล้วก็ผ้าเช็ดมือนะครับ ต่อไปยังไม่หมด ยังไม่หมดนะครับ มีอีก อะไรวะเนี่ย ตื่นเต้นว่ะ อันเนี้ยน่าจะเป็น เป็น figure นั่นแหละ แต่ว่าผมเคยเห็นอันนี้แล้ว เขาลงอยู่ในเพจนะครับคุณผู้ชม อ่า เร เนี่ย figure ของเรนะครับผม อันนี้เป็นงานของ Hasbro นะคุณผู้ชม แต่ผมอะไม่ค่อยคุ้นงานอะไรเนี่ย Mighty Hug Mighty Hug นะเขาเขียนครับตรงเนี้ย Mighty Hug ก็ถ้าใครรู้บอกกันได้แต่ มีอะไรให้กดไม่รู้ด้านบนนะครับเนี่ยลองกดดูนะ กดเหรอ จริงดิให้กดเหรอ อ๋อลองลองลองดูไม่รู้คืออะไร อุ้ย โอเคอ่ะกดแล้วมันจะเปลี่ยนหน้าเนี่ย ฮะ อ่าโอเคเอาเนี่ยมีหลายมีหลายอารมณ์นะฮะตกใจเลย <laughs> นึกว่ากดกดแล้วมันเปลี่ยนเลยนะครับก็เป็น อ่าโอเคให้รู้ว่ากดข้างบนหัวเนี่ยมันจะเปลี่ยนหน้าได้นะครับก็น่ารักดีนะครับใครชอบ Star Wars นะยังไม่หมดของ Star Wars นะครับมีอีกนะฮะมีอยู่ในกล่องนี้แหละนะฮะ อ่าเอาไรเดอร์ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค นี่ครับ Wash นะครับทากะ Wash นะอันนี้ก็มาจากซีรีส์ Rider จี โอ นะครับนะเป็น Wash Roy นะครับที่เป็นตัวช่วยใช่ไหมเรากดปุ๊บแล้วก็ออกมาเป็นนกใช่ไหมครับรวมๆนี่ก็เกือบพันแล้วนะเกินแล้วนะเออรวมเมื่อกี้นี้ที่เราได้ไปนะครับแต่ยังไม่หมดยังไม่หมดนะ มีอันนี้ด้วยอันนี้ไม่ต้องแกะเลยนะครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคุณผู้ชม ผมอะเพิ่งดู Mandalorian จบไปนะครับก็อินอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ได้มาแล้วครับกับ lightsaber ของ ของใครเอ่ยคนนี้ครับผม ของพี่ยืนสกายวอล์กเกอร์นะครับไม่ใช่ครับผมลุคสกายวอล์กเกอร์นะกับตัว lightsaber อันนี้นะครับสีเขียวนะฮะก็เป็นของแท้นะครับงาน Hasbro นะก็อ่า คุ้มเว้ย นี่ครับผมสามารถเล่นกับแอปอันนี้ได้ด้วยนะก็ไม่รู้กล้องโฟกัสไหมเนี่ยแอปอันนี้นะครับเล่นได้นะเดี๋ยวเราค่อยมา review พวกนี้กันวันหลังนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะหมดแล้วครับผมมาไล่ดูกันซิว่าเราได้อะไรไปบ้างนะฮะ lightsaber นะครับผมหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้ชิ้นใหญ่เลยนะฮะต่อไป มี Mighty Hug อ่าหน้าของเรนะครับที่สามารถกดเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยปุ๊บปุ๊บอ่ามีหลากหลายอารมณ์นะฮะแล้วก็มีเอ่อ ทากะวอชรอยนะครับนี่ตัวนี้นะฮะ คุ้มเนาะ เยอะนะแต่ที่ผมชอบคือคือของใช้พวกนี้ผมอาจจะเอ็นเอียงไปหลายคลิปหน่อยนะเพราะไม่มีผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยเนี่ยนั่งหลังกล้องไม่ช่วยผมเลย <laughs> นะครับอ่ามีผ้าเช็ดมือนี่ลายไรเดอร์นะครับผมผมชอบนะพอหลังๆที่แบบเล่นของเล่นมาเยอะแล้วรู้สึกว่าชอบอะไรที่มันเอามาใช้ได้จริงๆแบบนี้นะก็ดีครับดีนะ ผ้าเช็ดหน้านะครับผ้าเช็ดหัวไรเดอร์บิวนะครับและก็ตุ๊กตาดิเคทนะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับและก็ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อร้าน J-Toy ได้เลยนะครับอย่าลืมนะฮะมีสองราคานะครับกล่องเนี้ยที่เราเปิดกันไปเนี่ยคือเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่มีอีกราคาหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะอันนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเจ๋งเด็ดกว่าอันนี้แน่นอนครับและของเยอะกว่าด้วยนะเอาว่าคลิปนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ next review นะครับคลิปนี้ขอขอบคุณ J-Toy ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณผู้ชมบ๊ายบาย